สวัสดีครับ ยังมีคำถามที่ ถามลงไปอีกนะครับ ว่า ถ้าหากว่าเป็นคดีอาญาแล้วเนี่ย ประกันตัวได้ไหมนะเป็นคดีอาญาแล้วที่ประกันตัวได้ไหม เอาโฟกัสกันในคดีเช่าซื้อก่อนนะถ้าหากว่า เกิดหากเป็นคดีอาญา มันจะเป็นคดีอาญาได้ก็ต่อเมื่อ คุณเอารถไปจำนำหรือไปขายนี่แหละแล้วไฟแนนซ์เขารู้ว่าคุณเอาไปจำนำหรือเอาไปขาย แล้วก็มีพยานหลักฐานชัดเจนเช่นคนค้ำประกันยืนยันว่าคุณเอารถไปขายคุณเอารถไปจำนำและการยืนยันลักษณะอย่างนี้มันจะไปปรากฏที่ไหนที่ชัดเจนก็คือการที่ผู้ค้ำประกันเนี่ยถูกผู้เช่าซื้อเนี่ย ไปพบไปเจอนะแล้วก็สอบถามว่า คุณรู้ไหมว่าเขาเอารถไปทำอะไรผู้ค้ำประกันถ้าคุณรู้คุณก็บอกมาถ้าหากว่าคุณไม่บอกเนี่ยนะไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยคุณก็อาจจะมีความผิดนะข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยอย่างนี้เป็นต้นเขาผู้ค้ำประกันก็ไม่ผิดหรอกที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะกลัวเพราะเขาไม่กระทำความผิดด้วยเนี่ยนะเขาก็ยืนยันว่ารู้คราวนี้เมื่อรู้เนี่ยตัวแทนของไฟแนนซ์ก็มักจะพาผู้ค้ำประกันเนี่ยนะไปที่สถานีตำรวจแล้วก็ไปบันทึกประจำวันไว้ว่าผู้ค้ำประกันขอยืนยันว่ารถคันที่เช่าซื้อเนี่ยผู้เช่าซื้อเอาไปจำนำเอาไปขาย นะครับเมื่อมีหลักฐานอย่างนี้แล้วเนี่ยนั่นแหละครับที่เรียกว่าหลักฐานชัดเจน นะคุณจะดิ้นยังไงอ่ะในเมื่อผู้ค้ำประกันคุณยืนยันอย่างนั้นมีพยานบุคคลยืนยันมีพยานเอกสารที่ ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจมายืนยันว่าผู้เช่าซื้อไปกระทำความผิดอย่างนั้น ไปกระทำอย่างนั้นซึ่งมันก็เข้าองค์ประกอบความผิดอาญาคราวนี้เมื่อเป็นคดีอาญาถูกฟ้องคดีต่อศาล ถามว่าประกันตัวได้ไหมประกันตัวได้ครับนะฮะเช่นถูกฟ้องอ่า เรียกให้ส่งมอบรถคืนนะ คืนไม่ได้ก็ให้ใช้ราคาเนี่ยประมาณสัก หกแสน เจ็ดแสน บาทก็ประกันตัวในชั้นศาลได้ นะครับซึ่งก็อยู่ที่ดุลพินิจศาลท่านจะกำหนดวงเงินประกันเท่าไหร่นะครับเช่นอาจจะกำหนดที่ ห้าหมื่น บาท หนึ่งแสน บาทเนี้ย ประกันตัวเนี่ยใช้อะไรบ้างหนึ่งเงินสด เงินสดก็ได้ นะครับคุณจะไปหยิบยืมที่ไหนมาก็ได้เป็นเงินสดเนี่ยมาประกันตัวหรือใช้หลักทรัพย์ก็ได้หลักทรัพย์ก็คือที่ดินนะโฉนดที่ดินนะครับก็มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องมีรูปถ่ายใช่ไหมมีที่ตั้งแสดงที่ตั้งของโฉนดที่ดินอยู่ที่ไหนมีราคาประเมินที่เพียงพอใช่ไหมใช้ตำแหน่งข้าราชการก็ได้นะครับตำแหน่งข้าราชการเขาก็ดูว่า คุณมีเงินเดือนเท่าไหร่นะข้าราชการเนี่ยมีเงินเดือนเท่าไหร่ถูกหักแล้วสุทธิเหลือเท่าไหร่ก็คูณสิบเท่า นะฮะเอาไปประกันตัวได้อย่างนี้เป็นต้นประกันตัวออกมาแล้วออกมาทำอะไรอ่ะถ้าประกันตัวออกมาสู้คดีก็คงไม่ใช่เรื่องใช่ไหมครับเพราะว่าโอกาสที่จะชนะคดีก็คงไม่มีหรอกใช่ไหมประกันตัวออกมาคุณก็ต้องประกันตัวเพื่อที่จะไปชำระหนี้เขาไปเจรจากับเขาไปไกล่เกลี่ยกับเขาเพื่อที่จะไม่เสียอิสรภาพนะเมื่อประกันตัวเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรทำแนะนำเลยนะครับก็คุณคุณต้องคุยกับเจ้าหนี้นะเคลียร์กับเจ้าหนี้ถ้ามันถึงขั้นนี้แล้วอ่ะนะครับก็เหลือแต่ว่าถ้าชำระหนี้ก็เอาขาออกจากเรือนจำอ่ะจากคุกอ่ะนะครับถ้าไม่ชำระหนี้ไม่เคลียร์กับเขาก็ มีโอกาสที่จะติดคุกอ่ะนะครับก็ติดจริงๆนะครับไม่ใช่ติดเล่นๆนะนะคดีพวกนี้คดียักยอกครับเป็นความผิดที่ยอมความได้ ถ้าเจ้าหนี้เขาได้รับชำระหนี้แล้วมันก็ยินยอมถอนคำร้องทุกข์เสียคดีก็จบครับคดีก็จบนะมันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้โอกาส ที่เจ้าหนี้เขาให้โอกาสเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยเนี่ยให้ชำระต่องวดเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะเป็นคดีอาญาแล้วนะควรรับโอกาสนั้นนะอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นลอยนวลออกไปเพราะว่าคุณสมมุตินะศาลชั้นต้นท่าน ให้โอกาสแล้วนะครับให้ผ่อนชำระเดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเจ้าหนี้ก็ยอมแล้วนะครับเขาก็เลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปนะครับแต่ถ้าผ่านไปสองเดือนคุณผิดนัดเนี่ยเจ้าหนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยกคดีขึ้นมาใหม่นะขอให้ศาลยกคดีขึ้นมาใหม่ คราวนี้อยู่ที่ผู้พิพากษาท่านบางครั้งถ้าไม่มีการชำระหนี้เลยเนี่ยก็ไม่มีทางให้ท่านที่จะต้องออกให้อะท่านก็ต้องพิพากษาเลยเมื่อพิพากษาเลยก็ต้องเข้าเรือนจำ เมื่อเข้าเรือนจำก็ทำไงครับประกันตัวอ่ะประกันตัวได้ไหมได้ประกันตัวเอาออกมา แต่คุณต้องยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือนนั้นน่ะ นะนับแต่ศาลมีคำพิพากษาเนี่ยคราวนี้คุณก็จะมีระยะเวลาในการหายใจอีกในชั้นอุทธรณ์อุทธรณ์เนี่ยเป็นอุทธรณ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้สิทธิอุทธรณ์เนี่ยนะครับคุณก็จะมีระยะเวลาในการหายใจในชั้นอุทธรณ์เพื่อที่จะทำยังไงครับเพื่อที่จะชำระหนี้ตามคำพิพากษา นะเพื่อที่จะชำระหนี้ตามคำพิพากษาก็คือหนี้ที่เจ้าหนี้เขาเรียกร้องให้คุณชำระหนี้คืนเนี่ยเจ็ดแปดแสนนั่นแหละนะครับเรียบร้อยถ้าชำระครบก็ ถอนคำร้องทุกข์ได้นะครับอย่าให้คดีมัน จนกว่าศาลอุทธรณ์เขามีคำพิพากษานะครับเพราะว่าคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดนะครับนะฮะสามารถดำเนินการอย่างนั้นได้นะครับก็ได้เวลาตรงนั้นนะฮะก็ระมัดระวังกันนะครับอย่าชะล่าใจกับคดีอาญานะเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ